โลกนี้ความรักมากมายเหลือล้น อย่ายอมเป็นคนเพื่อเลือกของใคร รักแท้จริงแบบที่ให้หมดใจ อย่าปันให้ใครก็ในใจตัวเอง Love แค่ดูแลให้ใจทั้งหมด ละเลิกลดเหล้าบุหรี่ อาหารการกินเลือกทานอย่างดี สารอาหารให้มีให้ครบห้าหมู่ ผักผลไม้นั้นต้องมีอยู่ กินดีควบคู่ออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์ให้ใจผ่อนคลายสุขสบายใจร่างกายแข็งแรง Love Care ดูแลให้ใจทั้งหมด งดหวานมันเค็มอดเหล้าบุหรี่ ออกกำลังกายกินให้พอดี ชีวิตนี้ปลอดโรคปลอดภัยจ้าดาดาดา
ทำไมแม็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หมอครับ เพื่อนผมอะมันโพสต์รูปอาหารเสริมกับวิตามินลงอินสตาแกรมอะครับ มันบอกว่าถ้าออกกำลังกายเยอะครับ ก็ต้องบำรุงด้วยจริงเหรอครับ
ไม่จำเป็นนะแม็ก คือจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้องในปริมาณที่เหมาะสมแค่นี้ก็พอแล้ว
นั่นสิคะ พวกอาหารเสริมอ่ะชอบโฆษณาเกินจริง ราคาก็แพงแพง
ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วค่ะ กินองุ่นไหม จริงๆฟรุตตี้ซื้อมาโลนึงแต่ตอน
ฮะ
ตอนกลางวันฟรุตตี้ไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยกินเหลือแค่นี้
โอ้โห
ฟุตตี้ยังไม่ได้กินข้าวมาเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ไปกินข้าวที่บ้านป้าไหม
ไม่เอาดีกว่าค่ะ กินผลไม้แบบนี้จะได้ผอม
โอ้โหพุตตี้ เข้าใจผิดแล้ว นี่จริงๆแล้วผักผลไม้เนี่ยมันมีประโยชน์นะแต่เราต้องเลือกกินในปริมาณที่มันพอเหมาะและที่สำคัญเลยก็คือต้องกินให้หลากหลาย
ๆหลากหลายด้วย
เราเคยได้ยินคำนี้ไหมที่เขาบอกว่าผัก 7 สี ดี เจ็ดหน
ไม่เคยอ่ะ หนังใหม่ จี ที เอ เหรอพี่
<laughs> ไม่ใช่ดั่ง จี ที เอช พี่หมายถึงวิธีการเลือกกินผักผลไม้ให้ได้ประโยชน์น่ะ อืมผักและผลไม้เนี่ยนะเป็นอาหารที่มีประโยชน์แต่ว่าเราต้องกินให้หลากหลาย หรือเทียบง่ายๆก็คือการกินให้ครบเจ็ดสีก็มีสีแดงอย่างเช่นมะเขือเทศหรือว่าแตงโมสีแดงม่วงอย่างเช่นองุ่นสตรอเบอรี่แอปเปิลแดงสีส้มเช่นแครอทมะม่วงแคนตาลูปสีส้มเหลืองอย่างเช่นส้มลูกพีชและก็มะละกอ สีเหลืองเขียวอย่างเช่นผักขมอะโวคาโดข้าวโพดสีเขียวก็คือผักต่างๆอย่างเช่นบรอกโคลีกะหล่ำปลีคะน้าผักบุ้งและสุดท้ายก็คือสีขาวเขียวก็คือกระเทียมหัวหอมขึ้นฉ่ายและก็ลูกแพร ถ้าเรากินให้เกิดความหลากหลายแล้วก็จะได้ประโยชน์จากวิตามินแร่ธาตุและก็สารอาหารช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งกระเพาะโรคมะเร็งลำไส้และยังช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งรูปร่างดีอีกด้วย แล้วองุ่นเนี่ยนะ เป็นผลไม้ที่มีรสหวาน
อืม
ถ้าเกิดว่าหนึ่งโลซื้อมาเนี่ยจะต้องแบ่งกันกินประมาณ สี่ถึงห้า คนเลย หรือไม่นะเราก็ต้องแบ่งเป็น สี่ถึงห้า มื้อ ถ้าซื้อมาหนึ่งโลแล้วกินรวดเดียวแบบเนี้ย นอกจากจะไม่ผอมแล้วจะเป็นโรคขาดสารอาหารด้วย
อืมโอเคค่ะ
สรุปว่าผักและผลไม้อะควรทานเป็นวันที่สมดุลหลากหลาย
อืม
ถูกต้องแล้วครับ
อือฮึ
อย่างที่เขาว่าผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งไงคะ
แม็กวันนี้กินผักและผลไม้สีม่วงหรือยัง
สีม่วงเหรออืมยังอ่ะ
อืมอ่ะให้ ส่วนฟรุตตี้นะจะไปกินสารอาหารอื่นๆฝีมือป้าสร้อยใจดีกว่า
อุ้ยได้เลยค่ะที่บ้านกับข้าวเพียบไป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 ลูกไป
<laughs> เย้
โอ้กินเหลือเราเอามาให้อ่ะที่ของอร่อยไม่เคยชวนเลยดูดิ โอ้เล่นต่อดีกว่าพี่หมอนี่นี่
เออเออเล่นไปกินไปได้เลยแม็ก
นี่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  โอเคจริงเหรอคุณ
ถ้าแค่เนี้ยพอไหวอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปขอป้าสร้อยเขากินใหม่
โอเคโอเค
Love แค่ดูแลให้ใจทั้งหมด
ผักและผลไม้
งดหวานมันเค็ม
ควรทานเป็นวันที่สมดุล
เหล้าบุหรี่
หลากหลาย
ออกกำลังกายกินให้พอดี ชีวิตนี้ปลอดโรคปลอดภัยจ้าดาดาดา